รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ONIE ME DEE วันนี้นะคะพาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่นี่นะคะเขาได้นำเอาผักตบชวา ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัชพืชที่ไร้ค่าแล้วก็สร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าสวยงาม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน อย่างเช่นเสื้อที่เราใส่อยู่ตรงนี้ค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะ อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าจากผักตบชวาที่เป็นวัชพืช กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอใยผักตบชวาแบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับสองท่านนี้กันนะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านผอมุกดาแข็งแรงผอกศนอำเภอภาชี และอีกหนึ่งท่านคุณณลดาเข็มทอง ประธานศูนย์ฝึกมีชีวิตกศนอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเสื้อสวยมากๆ เหมือนอย่างที่ทั้งสองท่านใส่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ก็จาก
ค่ะใช่ค่ะ
ใยผักตบชวาเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นผ้าทอ
โอ้โห อยากจะรู้จังเลยว่าจากผักตบชวากลายมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้ยังไงอะคะ มีแนวคิดริเริ่มยังไงเอ่ย
ค่ะเริ่มแรกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เป็นกลุ่มทอผ้าขาวม้านะคะ
อืม
ซึ่งมีเขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่แล้วที่มีความรู้ในเรื่องของผ้าทอนะคะแล้วเราก็ได้มีแนวคิดนะคะจากท่านผู้ว่านะคะได้มาส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ อา
มามองว่าผักตบชวาเนี่ยขวางทางน้ำเพราะที่นี่ทำเรื่องของการปลูกข้าวเยอะนะคะอันนี้ผักตบก็ไปขวางทางน้ำนะคะก็มีแนวคิดว่าถ้าถ้าเราเอาประโยชน์จากผักตบเนี่ยมาทอผ้านะคะมาสร้างรายได้ให้กับประชาชนเนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างมากเลยแล้วก็เขาเรียกว่าลดต้นทุนที่เราจะต้องไปซื้อวัสดุในที่อื่นที่ต้องมาทำนะคะนี่ก็มองเห็นว่าเอามาทำแล้วเนี่ยเริ่มแรกก็คือทำผ้าคลุมไหล่ก่อนนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณสมบัติของผ้าทอจากผักตบชวานะคะคือจะจะเย็นนะคะเป็นพืชืน้ำนะคะจะเย็นแล้วก็ซับเหงื่อได้ดีนะคะแล้วก็จะทำให้การใส่เนี่ยก็คือไม่ร้อนนะคะมันจะเป็นแบบออกเบาบางนะคะแล้วไม่ร้อนเหมือนผ้าผ้าฝ้ายนะคะก็มาลองทำดูว่าดีแล้วทำแล้วคือหลายคนให้ให้ตอบรับผลที่ดีนะคะก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะก็มาเป็น
ค่ะ อืม อ๋อ อ ม ค่ะ อา อื ม ค่ะ
เสื้อที่หลายรูปแบบที่ที่ได้เห็นในวันนี้นะคะ
สวยงามทุกแบบเลยจริงๆ
ค่ะค่ะ
แต่สงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าอย่างผักตบชวาอย่างเงี้ยเราทราบได้ยังไงว่ามันสามารถมาทำเป็นเส้นใยหรือเอามาทอเป็นผืนผ้าได้อะคะ
เริ่มแรกนะคะก็คือจากกลุ่มชาวบ้านนะคะที่ที่มีอยู่นะคะก็มาตีเส้นใยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตีเส้นใยค่ะมันก็เป็นเส้นที่เป็นเป็นฝ้ายได้นะคะแต่ว่าแต่ยังไม่ทอไม่ได้มันมันจะขาดง่ายค่ะก็คือใช้เป็นแค่ตัวพุ่งได้
อืม อ๋อ อืม
แต่ตัวที่ที่จะเป็นเส้นยืนก็จะใช้ผ้าฝ้ายคัตตอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตัวผ้าผักตบเนี่ยเป็นเส้นใยที่ที่ขาดง่ายอะค่ะ
คือเหมือนกับว่าเราก็ใช้เส้นใยจากผักตบนะคะแล้วก็เอามาผสมกับผ้าฝ้ายนั่นเองใช่ไหมคะ
อ่า อ่าก็แปดสิบแปดสิบยี่สิบยี่สิบค่ะ
แปดสิบยี่สิบค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะล้วนๆนี่จะทอไม่ได้ค่ะต้องใช้ตัวอื่นผสม
ค่ะ อืมแล้วอย่างผักตบที่เรานำเอามาเนี่ยค่ะต้องเป็นผักตบแบบไหนจะต้องเอ่อใช้ส่วนไหนของผักตบชวาคะหรือว่าต้องแบบมีต้องเลือกไหมว่าจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ต้องเลือกค่ะเลือกนะคะ
เลือกค่ะ เลือกอ่าเลือกนิดนึงเนาะ เพราะผักตบชวาในแต่ละส่วนที่เรามาเราจะแยกอย่างคอนเซปต์ในศูนย์ของเราก็
ค่ะ
อืม
คือรากทำปุ๋ยต้นทำใยใบทำจานต้นอ่อนทำอาหาร
อ๋อ
อืม
ที่เหลือเป็นกระดาษค่ะเราศูนย์เราเรียกว่าการแปรรูปผักตบชวาแบบครบวงจร
อืม
ใช้ได้หมดทุกส่วนเลย
ใช้ได้หมดทุกส่วนเลยค่ะ
ค่ะใช่
จากปกติแค่ถอนทิ้งอย่างเดียวเป็นวัชพืชที่ไม่มีใคร
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่
ต้องการแต่ตอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้ที่นี่ต้องการนะคะเพราะว่าเอามาทำอะไรได้หลายอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะเลือกเขาในส่วนก็คือต้นทำใยเราจะเลือกต้นใหญ่ๆผัก
อืม
ค่ะ
ตบชวากอหนึ่งลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมประมาณกอหนึ่งจะมีประมาณสามวงวงนอกสุดคือต้นลำต้นใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะเอามาทำตีใยเพื่อนำใยนั้นมาทอผ้าใช่ค่ะ
แบบนี้
อ่าใช่
อ๋อจะมาเป็นใยแบบนี้เห
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
รอคะ
ถ้าต้นกลางๆนางๆเราจะเอามาทำในเรื่องของจักสาน
อืม อ๋
อืม
ค่ะ
อ
ต้นกลางที่สุดเลยต้นอ่อนตรงกลางสีขาวๆเราจะมาทำอาหาร
อ
อืม
ค่ะ
ืม
แล้วเศษที่เหลือจากการตีใยเราจะเอามาทำกระดาษ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะเวลาเราไปตีเป็นใยแบบนี้มันจะมีเศษเหลืออยู่ด้วย
มันจะมีเศษเหลือใช่ค่ะ
อันนั้นก็ไปทำเป็นกระดาษได้
อืม
ใช่ค่ะใช่
อีก อื้อฮือแต่พอเราจับดูแบบเนี้ยเนื้อมันก็จะดูแข็งๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่เราจะมีขบวนการที่คิดค้นลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ต้นทางว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราทำแบบนี้เราแรกเลยอ่ะเราทอจากเส้นใยล้วนๆ
อืม
มันมีความกระด้าง
อืม
ค่ะ
เราก็มาคิดเฉพาะสูตรของเราว่าลองผิดลองถูกให้ใส่ได้ในชีวิตประจำวันแล้วอันนี้ซักได้นะคะซักแล้วไม่
ใช่ใช่ อ่า
อืม
งอกค่ะ
อ่า
ไม่เปื่อยค่ะคือไม่ได้งอกมาเป็นลำต้นใหม่เลยซักใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> อืม
เพียงแต่ว่าดูแลเขาเรื่องนิดนึงคือ
อ่า
ไม่ใส่น้ำยาฟอกขาว
อ๋
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อก็จะมีเทคนิคในการ
ก็ก็ถนอมหน่อยซัก
ใช่ค่ะ
ในการถนอม
มือค่ะไม่ไม่ลงเครื่องอะค่ะ
ใช่
อือฮึ
ซักมือนะคะเพราะว่าเราก็จะได้อายุใช้งานได้นานนะคะก็
ค่ะ อ๋อ จากผักตบชวาที่เราเลือกส่วนที่เอามาใช้ในการทำเป็นเส้นใยได้แล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ดูแล
เราใช้เราเรียกว่าเครื่องรีดเรา
อ๋อมันจะมี
อืม
จะมีเครื่องรีดเส้นใยใช่ใช่จะมี
อุปกรณ์
ค่ะ
อือฮึค่ะ
อุปกรณ์ แรกๆเลยเราไม่มีเครื่องรีดเราใช้วิธีการเอาเข็มหมุดมาสะกิดทีละเส้น
อืม อือโอ้
อื
ค่ะ
โห
ผ้าผืนแรกที่เราทำให้ผู้ว่าเกิดจากการเอาเข็มหมุดสะกิดทีละเส้นแล้วต่อ
อ่า
แล้วนำมาทอ
ค่ะ อื
ค่ะ ต่อ
ม
ใช่
ทีละเส้นละเส้นละเส้น แล้วก็มาทอ ท่านผู้ว่าก็เลยพูดว่า ถ้าวันหนึ่งเธอจะต้องทำผ้าขายเธอมาต่อแบบนี้ เมื่อไหร่เธอจะทันกิน
อะฮะ
อืม
ก็เลยให้หานวัตกรรมเข้ามาเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้เราเร็วขึ้น
อือฮึ
ก็เลยได้เห็นเป็นเสื้อที่เราใส่อย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ฟังจากที่พี่ออเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่าตั้งแต่แรกที่เริ่มต้นทำมาเนี่ยมาลองทำลองผิดลองถูก มันก็ยากนะ
ยากค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะล้มเลิกแบบไม่ไม่ทำแล้วอะทำไมเราถึงใช่ค่ะทำไมถึงคิดว่าเราอยากทำต่อจนแบบทอออกมาเป็นผืนผ้าได้สำเร็จอะคะ
ต้องใช้ความอดทน ค่ะต้องใช้ความอดทน
อย่างแรกเลยทำทำไมถึงทำ
อืม
เพราะว่าผู้ว่าพูดว่าปีปีหนึ่งเนี่ยงบประมาณในการกำจัดผักตบชวาเนี่ยมันหลายร้อยล้านบาท
ทำลายอ่า
อือฮึ
เธอไปทำอย่างไรก็ได้
อืม
ให้เปลี่ยนมาเป็นรายรับบ้างและรายรับนั้น
อือฮึ
ค่ะ
กลับมาสู่ชุมชน
ใช่
ปกติเขาเอาไปกำจัดด้วยวิธีไหนคะ
คืออบตอบจก็ลอกออกมาแล้วไว้ข้างคลอง
ค่ะ
ค่ะ
อา
ก็ไว้ตรงนั้น
อา
พอลมพัดมา มันก็ลงลงไป
<chuckles> มันก็
ฝัง
ในน้ำ
ปลิวไป
กลบ
เหมือน
ใหม่
อ่าฝังกลบแล้วก็งอกเหมือนเดิม
เดิมใช่ค่ะอ่ะ
อ๋
ใช่ค่ะ
อีกนะคะก็คือเอาเอาลองมาใช้ประโยชน์ดู
อ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึค่ะ
ก็ สร้างรายได้ด้วยอะค่ะ
อืม
และอีกอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือ การเอาผักตบชวามาทอผ้า ไม่ได้ทำให้ผักตบชวาลดลง เสียงเนี่ยค่ะ มันจะก้องอยู่ในหูตลอดเวลาเลยว่า
อืม
ทอผ้านะ ไม่เห็นผักตบชวามันลดลงเลย
อา
ผักตบชวามันเป็น alien species มันไม่ได้ตายเกิดมาปุ๊บแล้วมันก็ตายเลย ต้นหนึ่งมันมีห้าพันดอก
อืม
มันงอกมันมันฝังดินสามปีถึงเจ็ดปี
อือฮึ
มีน้ำมีอาหารสมบูรณ์มันพร้อมที่จะงอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาแค่ทอผ้าอย่างเดียว
อืม
มันไม่จบ
ค่ะ
ใช่ มันเลยมีกระบวนการอื่นๆที่เราเสริมเข้ามาในนี้อีก
อือฮึ
อืม
จนกว่าจะครบ
อืม
วันแรกๆเราไม่ได้ร้อยร้อยเรียงมาด้วยแบบนี้ คือรากทำปุ๋ยต้นทำใยใบทำจาน ต้นอ่อนทำอาหารที่เหลือเป็นกระดาษ
อืม
เราใช้เวลาพัฒนามาถึงสามปี ถึงจะได้มีคอนเซปต์นี้ออกมาก็คือแปรรูปทั้งหมด
ค่ะ อืม เท่ากับว่าตอนแรกเราเอาตัวที่มาทำใยได้เนี่ยก็เอามาทำเป็นผ้าทอส่วนที่เหลือเราก็ยัง
อ่า ใช่
ทิ้ง
ทิ้งเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ทิ้งค่ะ
คราวนี้มันก็กลายเป็นว่าก็ปัญหามันก็ยังไม่หมดไปใช่
อ่าใช่
ใช่ค่ะใช่
ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยมาต่อยอดทำเป็นอย่างอื่นได้อีกบ้าง
พัฒนาใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเราทราบได้ไงว่าแต่ละส่วนมันสามารถเอาไปทำอะไรยังไงได้บ้างอะคะ
ค่ะพัฒนา
ก็คือ
ก็ลองผิดลองผิดลองถูกเหมือน
วันแรกวันแรกเนาะใช่ใช่
โอ้โฮ
กันนะคะก็ทดลองค่ะ
ค่ะ
กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือลองผิดลองถูกนะคะแล้วก็
อืม
ใช้ความรู้จากภูมิปัญญาด้วยค่ะที่เคยเคยมีในชุมชนในหมู่บ้านเนี้ยนะคะ
ค่ะ อะฮะ
ก็มาคิดมาช่วยกันนะคะเราเป็นระบบแบบกลุ่มมีกลุ่มนะคะกลุ่มชาวบ้านนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยในการทำ
อืม
ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ
อืมตอนนี้จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะที่เห็นอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ่าใช่
คือมีเยอะมากๆ เล่าให้ฟังหน่อยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคือชิ้นส่วนตรงไหนแล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
อันนี้เราเห็นแล้วเป็นเส้นใย
อันนี้เริ่ม
อ่ะค่ะใช่
แล้วก็จะเอาไปทอใช่
ค่ะอืม
ใช่ค่ะอันนี้
ไหมคะ
ค่ะ
คือลำต้นใหญ่ ลำต้นข้างนอก
ค่ะ
อืม
อ่ะ เราจะดูว่าผักตบชวาการเก็บผักตบชวาหนึ่งต้นเราจะตัดรากก่อนเลย แล้วเราก็เก็บมาทั้งทุกส่วน
อืม
ตัดรากเสร็จปุ๊บ ส่วนที่สองตามมาคือใบค่ะ
ค่ะ
ใบต้องใหญ่และสด
อา
อ่ะ หนึ่งกอง แล้วก็ลำต้นลำนอกอ่ะ
อืม ค่ะ
ลำต้นกลางๆ ลำต้นอ่อนๆ แล้วก็เศษ
อ
อืม
แล้วเราก็มาดูว่าอันไหนที่เราทำก่อน
า
ใบต้องการความทนุถนอมมากที่สุดต้องการใบแตก
อืม
เราเอามาทำภาชนะเพื่อทำจาน
อือฮึ อืม
อ่ะ ต้นที่สองก็คือตีใยต้องตีขณะสดเท่านั้น
โอ้โฮ
อ่ะ ต้นนางนางไว้ตากแดด อันนี้
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเหี่ยวได้
อะฮะ
กาตากแดด
อา
อ่ะ ต้นที่ใช้ไม่ได้เลย หมายถึงต้นเล็กต้นใหญ่บ้างสั้นๆ เอาหั่นทำทรายแมว แต่หั่นลักษณะครึ่งหนึ่งเซน
ทำเป็นทรายแมว
ทำเป็นทรายแมวค่ะ ตอนนี้เราทำทรายแมวส่งญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วพอเสร็จแล้วสมมุติว่าที่จะเอามาทออะค่ะ พอได้อย่างงี้เสร็จใช่ไหมคะเป็นเส้นใยเราเอาไปทำยังไงต่อคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะมีเทคนิคเฉพาะตัวเนาะ เราอยากได้สีอะไร เราจะมีวิธีการบ่มแบบธรรมชาติ
อืม
ไม่ฟอกย้อม แต่เราอยากได้ใยสีน้ำตาล เราก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวว่าเราทำอย่างไรถึงได้ใยสีน้ำตาล อยากได้ใยสีนวลๆ เราก็จะมีการบ่มใยของเรา ว่าเราอยากได้ใยแบบนี้สีนี้
อืม เลือกสีเฉดสีได้ด้วยว่า
ใช่ใช่
ได้ค่ะ
จะเป็นยังไง เอาไปใช้ประโยชน์ต่างกันไหมคะ
ใช้ประโยชน์เหมือนกันค่ะ เพียงแต่สี เรา เราเกิดจากการที่เราลองผิดลองถูก อุ๊ย เราได้สีนี้มา
อืม
จากเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อา
เราก็เลยจำไว้เป็นบทเรียนว่าถ้าเราอยากได้ใยสีนี้นะ
อืม
ทอผ้า ผ้าแบบสีแบบนี้ เราก็จะมีวิธีการแบบนี้
อืมแต่ที่เห็นด้านหลังมีสีเหลืองด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือจากผักตบชวาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ จากผักตบชวาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็เริ่มทำเป็นสีสันอื่นๆได้อีกเหมือน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กัน จากนั้นเราก็คือเอาไปทอเป็นผืนผ้า แล้วก็มาตัดเป็น
ใช่ค่ะ
เอ่อ รูปทรงต่างๆตามที่เราต้องการได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อย่างอันนี้ที่เห็นก็คือเป็นกระเป๋า เป็น เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆที่ทำจากผักตบชวาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของกลุ่มเรา
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ทำด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรจากนี้อีกบ้าง กระดาษ
ใช่ค่ะ
ที่บอกก็ใช้ได้ด้วย
ใช้ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีที่ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะก็ทำเป็นหน้ากากผ้าอนามัยนะคะ
อา ค่ะ
ก็มีแบรนด์นะคะของโอนี่นะคะ
นี
ของกศน
่
นะคะนะคะ
เชือกตรงนี้ล่ะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นผักตบ
ต้นผักตบ
ก็จากผัก
ชวาเหมือน
ชวา
ตบอ่ามาถัก
กันโอ้โฮ
ร้อยนะคะ
ใช้ประโยชน์ได้หมด
ใช่
ค่ะ
เลยจริงๆนะคะเนี่ย ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าใหม่ล่าสุดของเราคืออะไรคะ
ถ้า ถ้าใหม่ล่าสุดเลยเนาะ เป็นตัวทรายแมวค่ะ ที่เราภูมิใจใช่เรา
ทรายแมวอันนี้
อืม
ไม่มีขายในเมืองไทยเลยค่ะ เพราะว่าคนไทยไม่ซื้อ
อ๋อ
แต่ขายที่ญี่ปุ่นที่เดียวเลยค่ะ
อืม ทำไมอะคะ
ค่ะ คนไทยคุ้นชิน ถ้าถ้าถามพูนะ
อะฮะ
คือคนไทยคุ้นชินกับการเห็นผักตบชวาทุกวัน กิโลละเท่าไหร่คะ ครูขายถุงละห้าสิบบาท
อือฮึ
อุ้ยแพง เดี๋ยวไปตัดหน้าบ้านก็ได้ เดี๋ยวลองมาใช้
อืมอ๋อ
ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครตัดค่ะ ตอนนี้ครูมีเครือข่าย
<chuckles>
คือจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
กับจังหวัดสุพรรณบุรีที่เอามา
ค่ะ
อืม
ส่งครั้งละตัน
อือหือ
ค่ะ
แล้วเวลา เอ่อ เหมือนเวลาเราเอาไปใช้อะค่ะ คุณสมบัติมันเปรียบเทียบกับทรายแมวนี่คือเหมือนกันเลยไหมคะ
ถ้า ถ้ามองไม่เหมือนค่ะ เราต้องต้องยอมรับเรื่องนิดนึงก็คือทรายแมวเนี่ยยังมีมีเคมีหรือว่ามีตัวบางอย่างที่เข้าไปปนแต่ด้วยผักตบชวาเนี่ยเป็นแค่ธรรมชาติล้วนๆคือจับจากต้นผักตบชวามาหั่นตากแดด
อือฮึ
ไม่มีสารกันเชื้อราด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเราอ่ะมาจากแหล่งน้ำที่สะอาด
อืม
ค่ะ
มาถึงทุกครั้งเราต้องล้าง
อา
แล้วตากโดยไม่มีเชื้อราค่ะ
อือฮึ
แล้วเราถึงเอามาทำ
อ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ืม เคยเห็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเขาเอาไปเป็นที่กันกระแทก
ใช่ค่ะ
เวลาส่งของเหมือนกันไหมคะ
อืม
เหมือนกันค่ะ
พี่ออ
เหมือนกัน
แต่การกระแทกนั้นลักษณะหนึ่งนิ้ว
อ๋อ
จะยาวกว่าค่ะ
อืม
อย่างอย่างประเทศที่เป็นอะไรทะเลทรายเยอะๆ
อืม
ที่เขาสั่งของเราไปก็คือ
อืม
จะเอาการกระแทกรองพื้นแล้วก็เอาเครื่องจักรใส่แล้วก็ปิดด้วยการกระแทก
อืม
ค่ะ
พอไปถึงบ้านเขาเขาเอาผักตบชวาเนี่ยไปทำดินค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นเม็ดพลาสเม็ดพลาสติกเนาะเอาไปถึงก็เป็นขยะบ้านเขาอีกเขาก็ไม่อยากได้
ค่ะ อือหืออืมจากตอนแรกที่เราเห็นว่าผักตบชวามันมีอยู่ทั่วไปอย่างที่พี่ออบอกนะคะว่าใครๆก็เห็นหน้าบ้านใครก็มีแต่พอตอนเนี้ยมันเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างมันช่วยสร้างมูลค่าให้กับวัชพืชมากขึ้นคนในชุมชนเป็นยังไงบ้างแล้วก็เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืมค่ะ
ตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ที่ครูได้รับคือโทรศัพท์ ครูคะเอามาส่งได้ไหม ครูคะเอามาส่งได้ไหมเหมือนกับเราตรงเนี้ยเหมือนตลาดอะ คือคนที่ยังไม่มีรายได้หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรครูขอส่งทรายแมวครูขอส่งกันกระแทกตอนนี้เป็นปีสองของผักตบชวาที่ทุกคนกระหน่ำมาที่ครูเลยว่า
อา อืม
อยากได้ผักตบชวาผักตบชวาขาดแคลน
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะปีนี้น้ำแล้ง
อืม
ใช่
อืมแสดงว่าเราก็มีเหมือนกับว่าหลายส่วนที่เอามาทำในในแต่ละส่วนที่แตกต่างกันอย่างเช่นวัตถุดิบเราอาจจะเอามาจากหลากหลายที่ใช่ไหมคะแล้วก็คนทำก็เป็นส่วนหนึ่งเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แยกกระบวนการต่างๆยังไงบ้างอะคะ
อยู่ที่ความถนัด
อา
อย่างงานของจักสาน
ค่ะ
ใครถนัดถักเปีย
อืม
อืม
ถักเปียใครถนัดฟั่นเชือกฟั่นเชือกใครทำหูตะกร้าสวยทำหูตะกร้าใครสานตะกร้าสวยทำตะกร้าและทุกอย่างจับมาประกอบเราไม่ได้ทำด้วยคนคนเดียวเพราะถ้าทำด้วยคนคนเดียว
อะฮะ อืม อะฮะ อืม
บางอย่างอาจจะไม่สวยอ่ะ
อืม
เขาถนัดถนัดถักเปียถักเปียอย่างเดียวไม่ให้ทำอย่างอื่น
ค่ะ
อ่ะเหมือนกันของเราตีเส้นใยตีเส้นใยอย่างเดียวเลยค่ะทำจานทำจานอย่างเดียว
อือฮึ
อ่ะตัดเย็บเสื้อผ้าก็ตัดเย็บอย่างเดียวทอก็ทออย่างเดียวไม่ใช่วิ่งไปตั้งแต่เก็บผักตบชวา
อืม อืม
อืม
ยันมาถึงตัดเสื้อผ้าใช่ค่ะ
มีความชำนาญแต่ละคนนะคะก็คือ
ใช่
ค่ะแตก
ใช่
เอาความชำนาญของเขานั่นนะคะมาทำในเรื่องของแต่ละเรื่องก็จะได้งานออกมาแบบมีคุณภาพนะคะ
ต่างกันไป อือฮึ อืมแล้วคราวนี้พอเราเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นว่าเป็นการนำเอาผักตบชวาใช่ไหมคะมาต่อยอดมีคนเข้ามาหาเราเยอะขึ้นด้วยไหมคะ
ประมาณนะคะ โอ้ศึกษาดูงานนะคะก็หนังสือถึงกศนอำเภอภาชีเนี่ยค่ะ เยอะมากแต่ละหน่วยงานทั้งอบตนะคะทั้งกศนด้วยกันนะคะมาดูงานซึ่งมามาแต่ละวันนี้บางทีเยอะสุดมีสามร้อยก็มีเนาะสามร้อยค่ะมาดู
โอ้โฮ
ก็เราก็คือได้ประโยชน์ร่วมก็คือว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะก็เอาของที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี้เช่นพริกมะเขือแตงเห็ดอะไรมาวางขายก็คือชาวบ้านในในพื้นที่ก็มีรายได้ด้วยเหมือนกันนะคะในการที่
อืม อือฮึ
ที่เข้ามาศึกษาดูงานนะคะแต่ละแต่ละวันนะคะเราก็ให้โอกาสชาวบ้านมาร่วมในการนำสินค้ามาขายกระจายรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ ที่นี่เขาดังจริง ๆ นะคะ บางทีเปิดทีวีไปก็เจออำเภอภาชีของเราไปออกแบบว่าผ้าจากใยผักตบชวา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้อยากรู้ว่าอย่างผักตบชวาในบ้านเรา มันมีหลายสายพันธุ์ไหมคะ เราต้องมีการเลือกไหมว่าต้องเป็นแบบไหนยังไงบ้าง?
อืม
ถ้าถ้าถามในเรื่องของผักตบชวามีหลายสายพันธุ์ไหมครูมองว่าผักตบชวาน่ะมันมีสายพันธุ์เดียว
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าการดำรงชีวิตอยู่ของเขาเขาอยู่ในแหล่งไหนแล้วผักตบชวาจะลำต้นเป็นอย่างไรผักตบชวาต้นยาวๆมันจะลอยน้ำไม่ได้
อ๋อ
มันจะต้องไปอยู่เกาะกับอะไรสักอันหนึ่งมันถึงจะงามถ้ามันจะลอย
เอ่อ
อืม
น้ำไปมันจะทำตัวเล็กๆแล้วมันก็ลอยน้ำไปเพราะถ้ามันล้มไปไม่ได้ค่ะมันไปไม่ได้มันจะรู้
อืม ค่ะ อืม
เหมือนเขาปรับปรับสภาพของเขาเอง
วิธีอ่าปรับสภาพ
ค่ะ
ในการมีชีวิตรอดอยู่ในน้ำนะคะ
ใช่ อืมแต่ของเราอ่ะ
อ๋อ
ไม่เลือก
ค่ะ
การเก็บผักตบชวาของครูในแต่ละครั้งครูเก็บหมดครูดึง
อืม
อืม
ขึ้นมาหมดแล้วเอามาเลือกข้างบนว่าส่วนนี้จะเอาไปทำอะไรต้องการมากกว่านี้ไหมเราไม่ได้เป็นแม่ค้านะผอเราเป็นเป็นสถานที่เรียนรู้ถ้าทุกคนเอาของมากองไว้ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะขายให้ทุกคนได้
อา
แต่เราอยากให้ทุกคนช่วยกันมีตลาด
อือฮึ
อ่าแต่เราเป็นตัวกลางหมายถึงเชื่อมไปกับ
อืม
ค่ะ
คนนู้นคนนี้อ่าใช่
เชื่อม
อืม
แล้วสิ่งที่เราอยากได้เลยก็คือหนึ่งนักธุรกิจที่อยากจะซื้อสินค้ามาตรงกลางเราก็ได้ค่ะมาที่เรา
อืม ค่ะ อะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะประสานกับกลุ่มให้
อือฮึค่ะ
อ่าเพื่อที่จะช่วยกันกระจาย
อืม
อืม เท่ากับว่าในเรื่องของผ้าทอใยผักตบชวาเนี่ยเริ่มต้นมาจากทาง กศน. เลย แล้ว กศน. ก็เหมือนกับว่าส่งเสริมความรู้ องค์ความรู้ต่าง ๆให้กับคนที่สนใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือเราให้ความรู้เขาหรือว่าจัดเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับยังไงบ้าง
คือหลักสูตรเนี่ยนะคะเราบรรจุอยู่ในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของเราเลยนะคะหนึ่งอาชีพหนึ่งอำเภอแล้วก็หลักสูตรของการเรียนแบบแบบชั้นเรียนแต่ด้วยตำบลนี้นะคะมีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้นะคะเขาก็ทำในเรื่องหลักสูตรตรงนี้ต่อเนื่องนะคะก็คือจากภูมิปัญญาเดิมที่มีก็ล่อยหลอลงนะคะก็มามองว่าถ้าเราไม่มิไม่ต่อหลักสูตรหรือให้ความรู้คนที่สนใจเนี่ยอาจจะหมดไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีการจัดหลักสูตรในเรื่องของการทอผ้าผักตบนะคะการทอผ้าแบบมีสามตะขอสี่ตะขอนะคะรูปแบบแบบภูมิปัญญาเดิมค่ะซึ่งซึ่งหลายท่านที่ไม่ได้มาเรียนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยนะคะแต่ถ้ามาเรียนในหลักสูตรของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็ทอผ้าส่งให้กับกลุ่มนี้ได้นะคะตีเส้นใยด้วยเราก็มีหลักสูตรนะคะเพราะฉะนั้นคือเราจะมีเป็นหลักสูตรในการเขียนเพื่อให้ความเห็นชอบในจังหวัดในการรวบรวมเป็นหลักสูตรกลางที่เราจะมาใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อา อืม อืม ค่ะ อ๋อ อืม อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเรื่องของผักตบชวานะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะมันเป็นการทำให้ลดในเรื่องของวัชพืช หรือว่า การที่จะทำให้เกิด zero waste เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
อืม
และอันเนี้ยเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรเหมือนกันที่เรียกได้ว่าเป็นเป็นเหมือนที่เนี่ยเป็นต้นกำเนิด เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางกศนของเราได้ แล้วก็
ได้ค่ะ
สามารถไปส่งเสริมเป็นอาชีพให้กับตัวเองในอนาคตได้อีกด้วย
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีที่อื่นๆ อยากจะทำแบบนี้บ้างก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ได้ค่ะค่ะทางเราก็จะมีครูเต้ยที่ประจำอยู่ตรงนี้แล้วก็วิทยากรนะคะที่ให้ความรู้นะคะก็ยินดีที่จะให้ความรู้ประชาชนทุกคนเลยที่มาแล้วก็สามารถที่จะเอา
ใช่ไหมคะ อืม
ความรู้จากผ้าทอผักตบชวาเนี่ยไปใช้แต่ในพื้นที่ในบริบทของตนเองได้เลยโดยที่ไม่ได้หวงความรู้อะไรเลยนะคะค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าหากว่ามีใครสนใจล่ะคะมีช่องทางการตลาดยังไงบ้างคะ
ค่ะเราก็มีเพจนะคะของกศนตำบลหนองน้ำใสนะคะซึ่งเข้าไปในเพจได้เลยนะคะแล้วก็มีสายโทรศัพท์ตรงได้อีกนะคะก
นี่
ก็สามารถที่จะประสานงานหรือติดต่อได้ตลอดนะคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจนะต้อง pre-order นิดนึงเพราะเห็นบอกว่าขายดีมากบางทีบางช่วงทำไม่ทันเลยใช่
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมคะ อืมและเนี่ยแหละค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากวัชพืชที่ไร้ค่านำมาแปรรูปให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน อย่างผ้าทอใยผักตบชวา แล้วก็ยังรับคัดเลือกนะคะให้ได้แบรนด์โอนี่จากกศนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วยค่ะเมื่อสักครู่ผอบอกว่าเรามีเพจเป็นช่องทางการจำหน่ายของเราด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพอจะมีพี่ช่างภาพจะมาแนะนำว่าเราจะมีเทคนิคถ่ายรูปยังไงให้มีคนสนใจสินค้าของเรามากยิ่งขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการถ่ายรูปด้วยมือถือแบบง่ายๆไปพร้อมๆกันค่ะต้องขอต้อนรับพี่ภาคด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็มีคุณครูกศนของเราอีกสองท่านครูเต้ยแล้วก็คุณหนึ่งนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้มีคุณค่ามากๆเพราะว่าทำมาจากวัชพืชแต่มาสร้างมูลค่าเป็นเสื้อผ้าที่สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ภาคคะ
อืม ครับผม
จะมีเทคนิคถ่ายรูปยังไงดี
เอาง่ายๆเลยเห็นของครูเต้ยมีมีหลายหลายอย่างมากเลยผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
ค่ะตั้งแต่ชิ้นเล็กๆถึงชิ้นใหญ่เลย
อ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยนำเสนอในในส่วนที่มันเป็นเรื่องของเครื่องนุ่มห่ม
โอเคค่ะ
เสื้อผ้าหมวกแมสหรือว่าแม้กระทั่งกระเป๋า
อ่าฮะ
อ่าผมก็เลยจับเนี่ย มาไว้บนหุ่นเลย
อ๋อทุกอย่างอยู่บนนี้หมดแล้ว
ทำทำทุกอย่างอยู่ด้วยกันใช่วิธีการง่ายๆของผมก็คือ ตั้งสมาร์ทโฟนของเราให้ขนานกับตัว สินค้าของเรา
ที่สำคัญคือต้องให้ขนาดใช่ไหม
ใช่ครับเพราะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยบางคนบางคนเวลาปกติ
ไม่ใช่มุมเงยมุมอ๋อ
หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเวลาจะถ่ายรูปอย่างเงี้ย อ่า
คือใช้ ด้วยด้วยด้วยความสูงของตัวเองถ้าเราสูงกว่าสินค้าเราก็จะรู้สึกว่าเอ่อถ่ายจากมุมสูงลงไปหรือถ้าเราเตี้ยเราก็จะมุมเงย
อ่า ครับ
ภาพที่ออกมามันก็
มันจะผิดสัดส่วน
อืมเพิ่งทราบคือทำยังไงก็ได้ให้มันระนาบเดียวกันกับ
อ่า ครับผม อ่า
ผลิตภัณฑ์
ไม่ไม่ว่าเราถ่ายอะไรก็แล้วแต่อ่าอันดับแรกนะครับก็คือวางวางตัวสินค้าของเราเนี่ยให้อยู่ตรงกลางเฟรม
กึ่งกลางค่ะ
อ่ากลางภาพซ้ายขวาบนให้มัน balance แค่นั้นเองครับแล้วก่อนถ่ายก่อนก่อนถ่ายภาพทุกครั้งเนี่ยเราจะกด แตะโฟกัสนิดนึงแล้วค่อยถ่าย อ่า รูปที่เราได้ออกมาจะเป็นประมาณนี้
โอเคค่ะ
คือเราก็จะได้สินค้าครบทุกชิ้นเลย
ครบทุกชิ้นมองเห็นแมสด้วย
อ่า ถูกต้องครับ นี่ ถ้า ถ้าแมสเนี่ย ถ้ามุมหน้าตรงมันอาจจะมองยาก ถูกไหม อีกรูปหนึ่งเราอาจจะบิดนิดนึง ให้เห็นมุมด้านข้าง วิธีการก็ยังเหมือนเดิมครับ ถ้ามันกว้างมากแล้วก็ซูมเข้าไปนิดนึง อ่า แตะโฟกัสหนึ่งที กดถ่าย
นี่ก็จะมองชัดขึ้นว่าอ่าหุ่นน่ะใส่แมสใช่
ทีนี้แมสเราก็จะชัดขึ้นใช่ครับ นี่แหละ ลองดูครับ
อืม มา
ไม่ยาก เวลาเราเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาเนี่ย ภาพมันจะกว้างมากใช่ไหมฮะทีนี้เราก็แค่ซูมเข้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซูมช่วย
อืม โอเค ตัวนี้นะคะ ซูมขึ้นอีกไหมคะ
อ่า นิดนึงครับ
หรือมันควรจะสูงกว่านี้
ไม่ไม่ ไม่ควรสูงครับ เพราะ เพราะข้างบนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
โอเค
เราก็จะให้มันพอดีขอบสีเหลืองๆนี้ก็ได้ อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก่อนถ่ายแตะ
อ๋อ ต้องโฟกัสภาพก่อน
ใช่ครับ ผมประคองไว้ให้
แล้วอย่าง อันเนี้ย background ด้านหลังเราถือว่าโอเคไหม
คือถ้าเกิดเรา เรามี background เรียบๆ หรือว่าสีเข้มกว่านี้ก็จะดี เพราะว่าสินค้าเราอะสีมันสว่าง
อืมภาพจะได้เด่น ค่ะ
เพราะถ้าเกิดขาวด้วยมันก็จะกลืน อ่า แต่ถ้าเกิดสีเข้มมันก็ทำให้สินค้าเราเด่นขึ้น
อืม
แค่นั้นเองครับ
สวยอยู่นะคะนี่
สวยอยู่ไหม เนี่ย เรา เรา เรามี เรามี item อะไรเพิ่มเติมเราก็มา add เอา หรือว่าถ่ายเสร็จชุดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะโอ้โฮดีเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวคุณหนึ่งลอง
คนหนึ่งเป็นมุมหน้าตรง
อ่า ข้างบนเราอาจจะต่ำลงมานิดนึงก็ได้ อ่า ประมาณนี้ อ่า แคบไปได้อีกนิดนึงนะฮะ โอเค ซูมได้อีกนิด ก่อนถ่ายทุกครั้ง แตะโฟกัสที่หน้าจอนิดนึงครับ
โฟกัส
กดถ่ายแล้วลองเช็ครูปดูครับ เป็นไงครับ รู้สึกแตกต่างจากที่เราถ่าย
ก็คือปกติเนี่ยเวลาครูจะถ่าย
ก่อนๆไหม
เอ่อ ภาพเวลาลงเพจก็คือจะเป็นชิ้น
ครับ
ค่ะ
ๆแล้วเวลาลงก็จะลง
อืม
เอ่อ ครั้งละชิ้น ก็คือว่าจะให้ให้
อืม
เอ่อ เขาโฟกัสเฉพาะแมส ก็คือจะถ่ายแต่แมส
โอเค
ครั้งนี้เราจะ เอ่อ โฆษณาเรื่องของผ้าคลุมไหล่ แล้วก็จะถ่ายเฉพาะผ้าคลุมไหล่ อย่างที่บอกเวลาเรา
อืม
เอ่อ ลงแมสไปแล้ว ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ออเดอร์ก็มาทาง ทางศูนย์แล้วล่ะ เราก็เพิ่ม
ครับ
เอ่อ ตัวผ้าคลุมไหล่ พอเราลงผ้าคลุมไหล่ มาถามหาแมส
<laughs>
อ่า อันนี้ก็คือมันก็เป็นปัญหาของเราเหมือนกัน เวลาเราเอ่อ
อืม
จำหน่ายอะไรที่มันจำหน่ายไปแล้ว หรือเป็น เอ่อ ตัวเพจที่เราลงไปแล้ว นานๆมันก็จะไหล ปัจจุบันมันก็จะแบบว่าเขาอยากได้แมสอยู่ ก็ยังมาคอมเมนต์ใน ใน ในเพจที่เราลงผ้าคลุมไหล่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบเนี้ยภาพเดียวลงได้ทั้งเดือน
อืม
ไม่ต้องลงใหม่เลย
อ่า คือ คือ คือมันมีข้อดีอีกอย่าง คือเวลาลูกค้าจะตัดสินใจเลือกอะไรอะครับ คือถ้าเกิดเขาเห็นภาพรวมทั้งหมดอะ เขาจะพอนึกออกว่า เฮ้ย เวลาเขาซื้อไปเนี่ยเขาจะเอาไปแมทยังไงอ่าวิธีการนี่แหละครับ
จะใส่ยังไง อืม
ที่เราถ่ายรูปสินค้าบนตัวหุ่นไปแล้วนะคะ คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว เป็นยังไงคะ
รอบนี้ขอเป็นชิ้นเล็กๆ แบบที่ครูเต้ยบอกว่าเวลาเราถ่ายเอง เราก็จะเอามาวางวางวางทีละชิ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ผมก็เลยลองลองนำเสนอเป็นด้านหลังเราจะมีเนคไทแล้วก็ตัวของแมส
นี่ ค่ะ
อ่าแต่เวลาเวลาครูเต้ยอย่างอย่างถ้าเกิดเป็นแมสครูเต้ยถ่ายนี่คือยังไงครับ
ก็จะมีมิติอ่าด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็เอ่อเป็นแบบเอ่อไม่ได้ถ่ายชิ้นเดียวก็คือถ่ายหลายๆชิ้น
อ๋อ
มันก็จะเป็นวอลลุ่มขึ้นมาทำให้มันฟูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีประมาณสามมุม
อื มโอเคครับ
อื มอ่าแต่ว่าคราวนี้เราจะทำยังไงเอ่ย
ได้ได้ รอบนี้ผมผมผมจะนำเสนอด้วยการที่ว่ามันมีแมสก็จริงแต่ทีเนี้ยเราก็จะเอาตัวเนื้อผ้าเนี่ยเอามาเล่นด้วยเพราะว่าเราได้ผ้าก่อนจะมาเป็นแมสมันต้องมาจากเนื้อผ้าถูกไหมฮะผมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องว่าจริงๆแล้วมันมันมีเรื่องราวด้วยการจะมาเป็นแมสเนี่ยก็เลยเอาเอาเนื้อผ้าเนี่ยมาร่วม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็น storytelling อะไรอย่างนี้
ครับ ใช่
อืม
ไปโอเค
ใช่ มุมมุมที่ผมจะจะใช้ถ่ายก็คือมุมประมาณนี้ครับ
เขาเรียกมุมสูงไหมอ๋อ
สี่สิบห้าองศาเนี่ยมันประมาณสี่สิบห้าองศา
อ่าไม่ถึงกับ top มาก
อ่าแต่ถ้าเกิด top มันจะเป็นอย่างนี้คือมันสามารถทำได้สองมุมเลย
อ๋อฮะ จ้ะ
อ่าสมมติว่าสี่สิบห้าองศาผมประมาณนี้เนี่ยผมก็แค่นี้เลยก็เนี่ยก่อนที่เราจะถ่ายทุกครั้งก็แตะโฟกัสนิดนึงแล้วก็กดถ่ายหรือมุมอาจจะสูงขึ้นนิดนึงก็ได้ครับอันนี้นี่อ่ะโอเคครูเต้ยลองดูครับครูเต้ยอยากจะให้ขยับอะไรตรงไหนบอกได้เลยอย่างเงี้ยซูมซูมเข้าไปนิดนึงครับอ่าประมาณนี้อ่าแล้วจัด compose คือจัดจัดองค์ประกอบก็คือเอาเอาพระเอกของเราไว้ตรงกลางภาพได้เลยก่อนถ่ายแตะโฟกัสนิดนึงอ่ากดครับอ่ะ
โอเคโฟกัสนะคะ ลองแนวตั้งได้ไหมคะ
ได้ครับลองดูครับโอเคแล้วก็ก่อนถ่ายทุกครั้งเหมือนเดิมครับแตะโฟกัสแล้วค่อยกดครับผมลองเช็ครูปดูครับอืม
คือชอบพื้นหลังที่มันเป็นกระดาษผักตบชวาเพราะว่า
ครับ
สีมันเป็นสีน้ำตาลมันทำให้ขับตัวแมสที่เป็นสีเนื้อนะคะสวยดีค่ะ
อ่า ครับแล้วแล้วทุกอย่างตอนนี้ในรูปของเราเกี่ยวข้องกันหมดถูกไหมฮะอ่ะครูหนึ่งลองดูครับก่อนถ่ายแตะโฟกัสด้วยนะฮะแตะตรงตรงตัวพระเอกของเราอ่า
สวยค่ะสวยค่ะ
มีอีกไหมคะ
มีอีกชิ้นหนึ่งครับคือเน็กไท
เน็กไทจะถ่ายยังไงดี
สี่สิบห้าหรือไม่ก็มุม top ไปเลยครับครูเต้ยอืม
อืม
ท็อปบนเลยใช่ไหมคะ
ใช่สมมติว่าสี่สิบห้าผมก็จะแบบนี้เลย
หน่อย ข้างหลังมันเป็นเงาด้วยอ่ะ
อ่า
ติดไหมคะ
ไม่เป็นไรครับอย่างอันนี้ผมก็ถ่ายนี่อย่างนี้ง่ายๆเลยหรือจะบิดข้างนิดนึงแล้วก็หา prop เข้ามาใส่ก็ได้ครับถ้ามุมสี่สิบห้าเราก็มุมข้างๆเราก็จะเห็น detail ของตัวเน็กไทเยอะขึ้นประมาณนี้ครับ
โอ
อ่ะใครจะลองก่อนครับ
้ คนหนึ่งรอก่อนเลยค่ะ
อ่าสี่สิบห้าอ่าอันนี้คือมุมสี่สิบห้าเราก็จะเห็น detail รอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับอ่าคุณหนึ่งลองลองมุม top ก็ได้ครับแต่มุม top เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นความมีมิติของตัวเส้นสายข้างๆแล้วก็ข้อที่ควรระมัดระวังก็คืออย่าให้สินค้าเราขาดแค่นั้นเองครับ นั่นแหละครับ อืม ลองเช็ครูปดูครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณเต้ยบ้าง
ต่อไปคิวครูเต้ยได้เลย
ก็เดี๋ยวเราจะ
อยากได้มุมไหนเอ่ย
เอามุมบนก่อนเนาะมุม top เนาะ
อ่ามุม top โอเคครับ อันนี้คือมุม top ครูเต้ยใช่ครับ
แล้วโฟกัสตรงนี้เนาะ พอโฟกัสเนี่ยมอง
อ่า ก็กดถ่ายได้ แต่ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราจะเอามือถือเข้าไปใกล้ขนาดนี้ เอา เอาเป็นเราสูงขึ้นแล้วก็ซูมเข้าไปช่วยดีกว่าครับ
ซูม
อ่า แล้วซูมช่วยนิดนึง ช้าๆครับ อ่า แบบนี้ก็ยังได้ โอเค อ่า ผมช่วยประคอง
โอเคค่ะแล้วก็โฟกัสเนาะ
อ่า ครับผม อ่า นั่นแหละครับ ลองเช็ครูปดูฮะ อื
อื้อหือ
อืม
ม
เป็นไงเอ่ย
อ่า ลองดู
สวย
ขอชมบ้าง
อ่ะ คุณหนึ่งลอง
ประทับใจมาก
สามช็อต สามเทคนิคง่ายๆ และได้รูปที่มันต่างไปไหมคะคุณเต้ย
ต่างสวยเพราะว่ามุมแต่ละมุมบางทีเนี่ยลูกค้าอยากเห็นมุมว่าหน้าเต็มๆเนี่ยเป็นยังไงแต่พอพอถ่ายหน้าเต็มปุ๊บเขาก็จะมองไม่เห็นว่าความยาวมันระดับเท่าไหร่ถ้า
อ่าฮะ
อืม
มองไปอีกสี่สิบห้าองศามันก็จะมองเห็นว่าเออเรามีสายคล้ายๆที่ยาวที่ม้วนอยู่ข้างในือีกทีหนึ่ง
อ ม จริงๆมันแค่ปรับมุมแค่นิด
อืม
ใช่
เดียวเนาะ
นิดเดียวนิดเดียว
ใช่
มุมมองรูปมันก็ดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะในการถ่ายรูปสำหรับขายสินค้าออนไลน์นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ